พี่นัทอยู่ไหนเนี่ย พี่นัท พี่นัทคะ
อะไรอยู่นี่น้องแนนโอ้โห
พี่นัท โถเอ๋ยอยู่นี่นี่เอง
เรียกสวานอย่างเงี้ยจะมาอ้อนอะไรอีกแล้ววันเนี้ย
แหมเอ๊ะ
อืม
ทำไมวันนี้พี่นัทแต่งตัวดูดีจังเลยคะ
แน่แน่แน่
โอ้ยโอ้ยดู
ไม่ต้องมาชม
ดูผมสิคะ
ทำไม
เพิ่งไปตัดมาหรือเปล่าเนี่ย
นี่เราจะเอาอะไรเปล่าเนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะดูดีจริงๆนะเนี่ยดูสิเสื้อก็สีฟ้าสดใสเชียว
ชักเขินแล้วนะ อืม เฮ้ยจะเอาอะไรพูดมาเร็ว
แหม พี่นัทเนี่ยรู้ทันน้องคนนี้ทุกทีเลย
ๆทำไม อืม ไม่มีทางหลงคารมหรอกพี่เป็นน้องกันมาเป็นสิบสิบปี
อ่าพี่นัทจำได้หรือเปล่าคะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแนนช่วยพี่นัทแปลเรียงความภาษาอังกฤษ
อืมจำได้สิจ๊ะผู้มีพระคุณขนาดนี้ทำให้พี่มีรายงานส่งอาจารย์ทันจะลืมได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ใช่ไหมแล้วพี่นัทจำได้หรือเปล่าคะเมื่อว่าเมื่อวานเนี้ยแนนอะล้างจานแทนพี่นัทหนึ่งวัน
อืม โอ้ยจำได้สิเรื่องแค่นี้ต้องมารำเลิกบุญคุณด้วย
แหมแล้วพี่นัทจำได้หรือเปล่าคะ
เอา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 พอแล้ว
อืม
โอ้โหเดี๋ยวเขกหัวให้เลยกว่าจะวกเข้าเรื่องได้พูดอ้อมค้อมชักแม่น้ำทั้งห้าอยู่เนี่ย แค่ฟังก็เหนื่อยแล้ว
พูดชักแม่น้ำทั้งห้า หมายความว่าอะไรคะพี่นัท
ก็หมายความอย่างที่เรากำลังทำอยู่นี่ไงพูดจาอ้อมค้อมวกไปวนมากว่าจะถึงเรื่องที่ต้องการจะขอต้องการจะสื่อสารจริงๆเนี่ยโอ้ยแค่คนฟังฟังแค่นี้เขาก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว
หรอคะแล้วพูดชักแม่น้ำทั้งห้าแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยหมายถึงแม่น้ำปิงวังยมน่านก็มีแค่สี่
อืม
อ๋อหรือว่ามารวมกับแม่น้ำเจ้าพระยา
เอา
ก็เลยรวมกันเป็นห้าสายใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปกันใหญ่แล้วจริงๆแล้วสำนวนชักแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยปรากฏครั้งแรกเนี่ยในเรื่องมหาเวสสันดรชาดก
อืม
อืมเรื่องพระเจ้าสิบชาติจำได้หรือเปล่าชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าไง แล้วมันก็มีตัวร้ายตัวโกงอยู่ตัวหนึ่งก็คือพราหมณ์ชูชกที่เขาจะต้องเดินทางมาหามหาเวสสันดรเสร็จแล้วก็ขอพระกุมารแต่ว่าก่อนจะขอนี่เขาก็พูดจาอ้อมค้อมหวานล้อมยกเหตุผลต่างๆนานามาสนับสนุนเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องความดีพอพระเวสสันดรเนี่ยหลงเชื่อตายใจสุดท้ายพระทัยอ่อนแล้วเนี่ยชูชกถึงเอ่ยปากขอพระกุมารพอถึงตอนนั้นเนี่ยมหาเวสสันดรก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วไง
หื มพราหมณ์ชูชกเนี่ยนิสัยไม่ดีเลยนะคะ
อืม ถูกต้องแล้วถ้านิสัยแบบเนี้ยเรียกนิสัยไม่ดีแต่ว่าสำนวนนี้เนี่ยเขาใช้ได้สองอย่างนะทั้งในด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีถ้าด้านดีก็คือจะใช้กับคนที่มีเหตุผลก็คืออ่าพยายามหาเหตุผลมาสนับสนุนข้อคิดเห็นของตนเองอันนี้ดีแต่ต้องไม่มากเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าใช้ในทางไม่ดีคือใช้เป็นอุบายอ้อมค้อมไปจนคนฟังเขางงแล้วค่อยมาหยอดตอนท้ายให้เขาปฏิเสธไม่ได้อันนี้เรียกไม่ดี
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะคะและที่พี่นันบอกว่ามีห้าสาย
อือหือ
ถ้าเกิดไม่ใช่ของไทยที่เป็นปิง
อืม
วัง ยม น่านแล้วก็เจ้าพระยาแล้ว
อืม
แล้วหมายถึงแม่น้ำที่ไหนคะ
เอ้าก็เรื่องนี้เขาเกิดในประเทศอินเดียก็ต้องเป็นแม่น้ำของอินเดียสิจ๊ะก็ห้าสายก็มีคงคายมุนาอิราวดีสรภูมหิก็เป็นชื่อแม่น้ำคุ้นๆที่เราได้ยินกันบ่อยๆในวิชาพุทธประวัตินั่นแหละ
อ๋อแหมเข้าใจแจ่มแจ้งแดงแจ๋แล้ว
อืม แล้วเข้าใจขนาดนี้แล้วเนี่ยจะบอกได้หรือยังจ๊ะว่าวันนี้เนี่ยจะมาอ้อนขออะไร
แหมพี่ชายสุดหล่อนี่รู้ทันตลอดเลย
อืมอีกแล้ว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  พูดมาได้แล้วไม่ต้องชักแม่น้ำทั้งห้าแล้วเพราะรู้ทันหมดแล้ว
แหมก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะก็คือจะวานพี่นัดนิดนึงนะคะวานให้ไปรับยายก้อยหน่อยอะค่ะเพราะว่าวันนี้จะให้ยายก้อยมาทำรายงานที่บ้านเราแล้วของเยอะมากๆเลยนะคะ
อืม อืม อืมแหมเหตุผลดีขนาดนี้จะไม่ไปรับก็ดูจะใจดำไปนิดนึงอ้าวแล้วกุญแจรถกุญแจรถ
หาอะไรคะ นี่แน่
โอ้โห
อยู่นี
เตรียม่พร้อมจริงๆไปยังอะ
ไปเลยค่ะยายก้อยรอนานแล้วเนี่ย
เบื่อจริงๆน้องสาวคนนี้
อืมของเยอะมากๆเลยการบ้านก็ยาก
อื ม สำนวนไทยที่ว่าชักแม่น้ำทั้งห้าที่เราพูดถึงกันบ่อยๆเนี่ยหลายๆคนสงสัยใช่ไหมครับว่าแม่น้ำทั้งห้าที่อยู่ในสำนวนนี้เนี่ยหมายถึงแม่น้ำที่ไหนกันแน่ สำนวนชักแม่น้ำทั้งห้าหมายความว่า พูดจาหวานล้อมอ้อมๆให้ผู้ฟังเคลิบเคลิ้มและเห็นตามไปด้วยก่อนจะวกเข้าสู่จุดประสงค์ที่ต้องการ สำนวนนี้มีที่มาจากมหาเวสสันดรชาดก ตอนที่พราหมณ์ชูชกจะออกปากขอสองกุมารจากพระเวสสันดรฤาษี ก็มีการพรรณนาถึงแม่น้ำทั้งห้าสาย ที่ให้ประโยชน์แก่ผู้คนจนพระเวสสันดรพระทัยอ่อนแล้วจึงออกปากขอประทานสองกุมาร ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นพระเวสสันดรก็มิอาจปฏิเสธหรือบ่ายเบี่ยงได้แล้ว ส่วนคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วแม่น้ำทั้งห้าสายที่อยู่ในสำนวนนี้หมายถึงแม่น้ำอะไรแน่ จริงๆแล้วตามสำนวนนี้เขาหมายถึงแม่น้ำทั้งห้าสายที่อยู่ในประเทศอินเดียที่วรรณคดีไทยมักกล่าวถึงก็คือ แม่น้ำคงคา แม่น้ำยมุนาหรือแม่น้ำยมนา แม่น้ำอจิรวดี หรือแม่น้ำอิราวดี แม่น้ำสรภู และแม่น้ำมหิ ซึ่งเป็นแม่น้ำทั้งห้าสายที่เราพบในวรรณคดีไทยหลายๆเรื่อง เช่น มหาเวสสันดรชาดก รามเกียรติ์ กากี สมบัติอมรินทร์คำกลอน เป็นต้น สรุป สำนวนไทยชักแม่น้ำทั้งห้า หมายความถึงคนที่พูดจาหว่านล้อม อ้อมๆ ให้ผู้ฟังเคลิบเคลิ้มและเห็นตามไปด้วย ก่อนจะวกเข้าสู่จุดประสงค์ที่ต้องการ